สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาระบายสีกันนะคะ แล้วก็วาดรูปคนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องนารานะคะ ชวนคุณพ่อมาวาดรูปนะครับ ขอดูผลงานได้ไหมคะ ผลงานที่นาราวาดโดเรมอนนะคะ ขอดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อเฮ้ย อันนี้ทำยังไงคะ หมายความว่าวาดตามเหรอคะ เปิด ขอดูใกล้ๆค่ะ เพื่อนๆขอดูใกล้ๆ
ค่ะ
ไหนคะ ขอดู เอาวางก่อนค่ะ วางก่อนค่ะ อ๋อ ด้านขวานี่เป็นรูปอะไรคะ โอ้ยเพื่อนๆยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปคนกันนะคะ อย่างแรกก็ต้องวาดเป็นอย่างนี้นะคะเป็นวงกลมครึ่งนะคะ
เดี๋ยว วาดรูปใครคะ วาดรูปคุณพ่อเหรอคะ
วาดรูปผู้หญิงค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาวาดอย่างนี้นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็น
วาด ไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
วาดไปเรื่อยๆ วาดแบบนั้นนะคะ
นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำตาวิ้งวิ้งก็เป็นขนตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อาจจะเอามาวาดเป็นตาวิ้งวิ้งแบบนี้ค่ะ นี่
เพื่อนๆรอลุ้นอยู่นะคะ วาดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แล้วก็วาดผมอย่างนี้ค่ะ
โอ้
เสร็จแล้วก็วาดอย่างนี้
มีชื่อไหมคะ ผู้หญิงคนนี้มีชื่อไหมคะ
หนูยังนึกชื่อไม่ออกเลยค่ะ
นึกชื่อไม่ออก อืมโอ้ผมยาวมากเลยอ่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาวาดรูปผู้ชายกันค่ะ
อ๋อระบายสีก่อนไหมคะ
เดี๋ยวระบายสีค่อยทีหลังนะคะ
ค่อยทีหลังเหรอคะ
อย่างแรกวาดอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็วาดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ทรงผมก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ทรงผมไม่เหมือนกัน อุ้ยทำไมผู้หญิงขอถามก่อนค่ะ ทำไมผู้หญิงตาไม่เท่ากันนะคะ อ๋อเขาเหล่ตาครั้งเดียวเหรอคะเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะเขายิ้มยิ้มยังไงฮะยิ้มยังไงนะคะอ๋อทำตาอย่างนั้นอ๋อ
ใช่
หลับตาข้างเดียวใช่ไหมคะ
อืม
ของคุณพ่อนึกว่าเข้าตาไม่เท่ากัน
อืม
ระหว่างที่นาราวาดนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปเพื่อนๆไปดูครับ นี่ รูปโลกอุ้ย เพื่อนๆ เห็นประเทศไทยพอดีอ่ะ นี่ไงนี่ไง นี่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 ด้ามขวาน นี่เพื่อนๆนี่ นี่ประเทศไทยเห็นไหมครับใครเห็นใครเห็นเพื่อนๆชี้เลย ชี้เลยชี้เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงประเทศไทย นี่ไงเป็นด้ามขวาน ประเทศไทยเหมือนด้ามขวานเลย เพื่อนๆมาดูค่ะว่า นาราเขียนไปถึงไหนแล้ว
นี่
โอ้อ้าวแล้วผู้ชายก็หลับตาข้างหนึ่งกันเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นขนตาค่ะตรงนี้ค่ะวิงวิง
อ๋อขนตา เขาต่อขนตาด้วยไหมคะ
เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นขนตา
แต่ผู้ชายไม่มีค่ะ
อ๋อผู้ชายไม่มีขนตา แล้วทั้งสองคนเขาเอาอะไรหายใจอะคะ
เดี๋ยว
อ๋อลืมจมูกแล้วคะ อุ้ยจมูกเล็กมากเลยอะอุ้ย จมูกเล็กมากเลยเพื่อนๆดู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  จมูกเล็กมากเลย โอ้เขาชื่ออะไรอะคะ
ยังไม่รู้ ตรงหัว
นาราก็ชวนคุณพ่อนะครับมา ถ่ายคลิป คุณพ่อหนูอยากถ่ายคลิปวาดรูป
ต่อไปนะคะเราจะมาระบายสีกัน
โอ้ ค่ะโอ้ยสีเยอะมากเลยเพื่อนๆสีน้องนาราเยอะมากเลยอ่ะ โอ้
เปิดแล้วนะคะ
ว้าว
เราจะเริ่มจากสีเนื้อเลยค่ะ
เอาไว้อย่างนี้ค่ะเอาไว้อย่างนี้เพื่อนๆจะได้เห็น
เพื่อนๆค่ะ
หา
บอกหน่อยค่ะอยากเอาสีเนื้ออันไหน
อยากเอาสีเนื้ออันไหนอัน ด้านขวาค่ะเพราะว่าจะได้ดูแบบผิวสวยๆผิวอ่อน
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ๆนี่ครับเพื่อนๆกล่อง ดินสอสี ของน้องนารานะครับโอ้ หันหน้าหน่อยค่ะ ไปดูกันต่อเลยครับเพื่อนๆ นารากำลังระบายสีเป็นยังไงเนาะ โอ้ มีสมาธิ
ก็เราต้องใช้
เพื่อนๆอยู่ว่างๆนะคะ ก็อย่าดูแท็บเล็ตหรือว่า iPad เยอะนะคะเพื่อนๆ ให้ไปนั่งโต๊ะนักเรียนนะคะ โต๊ะทำการบ้านที่อยู่บ้านใช่ไหมคะ และให้เพื่อนๆทำอะไรคะ
อ่านหนังสือทบทวนหรือไม่ก็วาดรูปเล่นก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ่านหนังสือทบทวนหรือว่าวาดรูปเล่นก็ได้ แล้วเราทำทุกวันไหมคะ
<laughs>
เราทำทุกวันไหมคะ
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ นาราก็
บางวันหนูก็เปลี่ยนไปดูแท็บเล็ตบ้าง
อ๋อ บางวันก็เด็กๆก็ดูได้ แต่ว่าให้เราสลับดูใช่ไหมคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนในชั้นเรียน
ต่อไปเรามาระบายนี้กัน
นาราก็ดูได้ แต่ว่าให้แบ่งเวลา แล้วก็เลือกดูใช่ไหมคะ ก็สลับกันไป
นี่ ต่อไปเราจะระบายสี
โอ้ คลิปนี้ยาวแน่เลยเพื่อนๆ เพราะว่าก็ดูกันไปต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องนารานะคะ ขณะที่ถ่ายวันนี้นะคะ วันที่ 24 สิงหาคมนี้นะคะเพื่อนๆ มีผู้ติดตามแล้ว
กี่คนคะ
800 กว่าคนค่ะ
โอ้ my god
เหลืออีก100กว่าคนเอง น้องนาราก็จะผ่านกฎของ YouTube แล้วเพื่อนๆ
เย
ใครที่ยังไม่กดติดตาม
้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาน้องนารามีคลิปอะไรก็จะเด้งไปทันทีเลย
รู้ไหมคะ
แต่มีอีกอย่างนะ จะต้องมีคนดูครบ 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงเลยนะคะ น้องนาราตอนนี้ก็มีคนดูเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ทุกคลิปรวมกัน 2,000 กว่าชั่วโมงแล้ว เหลืออีกแค่1,000 กว่าชั่วโมงเอง ก็จะผ่านกฎของ YouTube แล้ว
ยังไม่จบนะคะ จะมีสีแบบนี้ด้วยค่ะ
อุ้ย ทำไมต้องใช้สีหลายหลายอย่างจังเลยอะคะ โอ้
เพราะว่ามันจะได้สวย
ใส่กระโปรงด้วย เพื่อนๆก็เอาใจช่วยนะครับ
แล้วก็ เอาสีชมพูไหนดีฮะเอาอันนี้หรืออันนี้คะ
นะฮะ อันไหนคะถามเพื่อนๆดู
มีสองอันนี้
เอาสองสีเลยค่ะ
ค่ะ เอาหนึ่งสีกันเลยกัน
ค่ะ
เอาแบบนี้
เพื่อนๆก็ดูไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็คลิปของน้องนารานะคะมี500กว่าคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ
ว้าว
ตั้งแต่เกิดเลยครับ
ตั้งแต่เกิด
ใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่น้องนาราเด็กๆก็ย้อนกลับเข้าไปดูได้เลย น้องนาราไปไหนมาบ้าง ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ มีเยอะมาก เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ
เพื่อนๆคะ
อุ้ยอะไรคะ
ถ้วยค่ะ
อ๋อ
ถ้วยรางวัลค่ะ
เพื่อรางวัลทำอะไรอะคะ
ไปว่ายน้ำมา
อ๋อไปว่ายน้ำมา โอเคเราโฟกัส รูปภาพก่อนลูก น้องนาราก็ เร่งมือนะครับเพราะว่า คลิปจะยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆ คุณพ่อชอบนี่นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆมาดูใหม่ นี่นะครับน้องนาราก็ วาดรูปแล้วก็ตัดมาแปะ โดราเอมอนนะครับ อันนี้เป็นโดเรมอนใช่ไหมครับ ส่วนด้านซ้ายนี่เป็นอะไรคะ ชิซุกะ อุ้ยทำไมชิซุกะ สวยมากเลยอ่ะ นี่นะครับ มีภาพคุณพ่ออีกไหมฮะ ที่นาราวาดอะค่ะ นาราที่นาราวาดคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนอะลูก เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ นี่คุณพ่อเห็นแล้วคุณพ่อเห็นแล้ว พ่อเห็นแล้ว อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
วาดคุณแม่ค่ะ
นี่ อันนี้ใครนะคะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคะโอ้โห คุณแม่
หนูเป็นคนวาดเองเลย
จริงเหรอคะ เพื่อนๆไปดูว่านาราถึงไหนแล้ว อุ้ย อ๋อมีตัดขอบด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวใช้ไหม ยาวไหมคะ
อ๋อลากก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องตรงทั้งหมดลูกให้มีสมาธิ ค่อยๆลาก ถ้าเพื่อนๆทำบ่อยๆ ก็จะ สวยขึ้นไปเรื่อยๆเราต้องพยายามไปเรื่อยๆค่อยๆวาด การวาดรูปจะทำให้เรามีสมาธิใช่ไหมคะ น้องนาราได้ไปเรียนวาดรูปไหมคะ
เรียนค่ะ
เรียนวาดสีน้ำเหรอคะ อ๋อวาดสีน้ำ
นี่ได้แล้
โอ้ยดูสวยมากเลย
ว ต่อไปเราจะระบายของผู้ชายกัน ผู้ชายจะเป็นสีโอ
ระหว่าง ระหว่างนี้ท่องศัพท์ไปด้วยได้ไหมคะ ระหว่างนี้ท่องศัพท์ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาคำแรกค่ะคำแรก อะไรคะคำแรก อาทิตย์นี้มีศัพท์อะไรบ้างคะ
หลายอย่าง
T-shirt
T-SHIRT
อ๋อ แล้วก็แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่คะ ใช่ค่ะ
JACKET
แล้วถุงเท้า ถุงเท้าไหมคะใช่ไหมใช่คำศัพท์นั้นไหมคะ sock ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออะไรคะ
SOCK
อ๋อแล้วก็อะไร pants
PANTS
โอ้ แล้วก็ skirt
S KIRT
sweater
SW ก็ EATER
โอ้ sweater dress
DRESS dress
hat
HAT
shirt
SHIRT
แล้วก็ shoe
SHOES
อ๋อ
shoe
แล้วทำไมต้องมี s คะ
เพราะว่ามีสองอันค่ะ
อะไรนะคะ
เพราะว่ามีสองอันค่ะ
อ๋อมากกว่าหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเติม s เข้าไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ s ออกเสียงยังไงอะคะเวลามี s อะ อะไรนะคะ อ๋อ ระหว่างนี้เราก็ ระหว่างที่ นาราวาดรูปไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่องศัพท์ไปด้วย นะครับเพราะว่าน้องนาราก็จะมี เทสทุกอาทิตย์เลยนะครับ ก็วันละคำสองคำนะครับ เรื่อยๆ ครับ ก็ให้ทำทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็ ให้ดู YouTube ได้ ดูในสิ่งที่อยากดูได้แล้วก็สลับดู
เราจะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
แต่จะมีตกแต่งอะไรอีกเยอะเลย ยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะ
อันนี้ใครครับคุณพ่อกับคุณแม่เหรอคะ หรือว่าใครคะ
เป็นคุณพ่อกับแม่ค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เหรอคะเอ้ย น้องนาราก็จะชอบมา นั่งโต๊ะนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นั่งโต๊ะของเขานะครับ กลับจากโรงเรียนมาก็ นั่งโต๊ะตัวนี้นะครับ ดู YouTube บ้างนะครับ คุย กับครูแนทบ้างนะครับผ่านออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุยกับครูแนทครู ภาษาอังกฤษคุยเล่นสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
คุยเล่นฝึกพูดนะครับ มีคู่สนทนา
หนูลืมเติมปาก
แล้วก็ว่างๆจากดู YouTube ดูเล่นเกมนะก็จะมานั่งบนโต๊ะนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆอดทนดูหน่อยนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆมีอะไรจะถามน้องนาราไหมคะก็ พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์เลยนะครับ น้องนารามีคลิปเยอะมาก
เราจะใช้สีเหลืองค่ะ
อ๋ออันนั้นทำอะไรคะมุมทำอะไรคะ
พระอาทิตย์ค่ะ
อะไรนะคะ
พระอาทิตย์ค่ะ
อ๋อมุมพระอาทิตย์ แสงสว่าง
ตรงนี้ปรับได้ด้วยนะคะ
ไหนคะ แบตหมดแล้วค่ะแบตหมดแล้วค่ะ คลิปจะยาวเกินไปค่ะเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูตอนทีหลังก็ได้ค่ะ
โอ้ย ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเป็นคลิปยาวต่อเนื่องเลย เราไม่ตัดต่อคลิปแล้วเพื่อนๆ
โอเค ก็
อย่าลืมอีกครั้งนะคะเพื่อนๆกดติดตาม
เร่งมือสุดๆแล้วค่ะ
แล้วก็ฝากดู YouTube ช่อง
สีแดงสีแดง
Rinnara Channel ด้วยนะคะ
จะเสร็จแล้ว
นี่นะครับเป็นจินตนาการ
ต่อไปเหลือต้นไม้
โอ้ยเดี๋ยวต้นไม้ น้องนาราชวนคุณพ่อนะครับ อ้าว
อุ้ยต้องทำดอกกุหลาบอีก
โอ้เยอะเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โอ้ยผิดอัน
เพื่อนๆจะรอไหวไหมครับเนี่ย ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ ก็หิวข้าวนะครับ หรือ อยากกินนมก็ไปหยิบนมมาก่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไว้รอนาราเปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะ นี่
หรือสต็อปก็ได้ค่ะ
หรือสต็อปก็ได้ หรือมีคลิปอื่นก็มีนะ คลิปเยอะมาก
ก็ ต้องทำ
นาราไปเที่ยว นาราไปเที่ยว บ้านคุณปู่ นาราไปเที่ยวตอนเด็กๆ มีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ หรือตั้งแต่แบบเบาะก็มีนะ
มีค่ะ ต่อไปก็สีแดงนะ ดอกกุหลาบสีอะไรเอ่ย
แล้วก็น้องนารานะคะ ตั้งแต่นู้น 8 เดือน น้องนาราก็ไป ทำกิจกรรมที่จิมโบรีนะครับเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ อ๋อ ที่จิมโบรีนี่มีสัญลักษณ์เขาเป็นอะไรคะ จิมอะไรคะ
จิมบุรี
จิมโบใช่ไหมคะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
<coughs> ดอกกุหลาบค่ะ
เฮ้ย ไหนไหน
ดอกกุหลาบค่ะ
ปกติเคยได้มีไหมเมื่อก่อน มีไหมตอนแรกหรือว่าเพิ่งมาเติมทีหลัง โอ้ โอ้โห
ต่อไป โอ๊ยผิดอัน
โอ้นี่เป็นจินตนาการนะครับ ไม่ได้มีแบบไว้นะครับ ก็ วาดตามจินตนาการเลย โอ้ระวังไประบายโต๊ะนะคะ
ไม่ออกด้วยค่ะ
จริงๆเราต้องอุ้ยอุ้ยโดนโต๊ะหรือเปล่า
ไม่โดน
อ๋อ ต้องมาระมัดระวังนะคะ โต๊ะ ให้ใช้ได้นานๆ ถ้าเรา เด็กๆก็ดูแลรักษาโต๊ะของตัวเองด้วยนะครับ จะได้ใช้โต๊ะ นานๆ เดี๋ยวคุณพ่อพามาดูเก้าอี้ของน้องนาราครับ เก้าอี้ของน้องนารานะครับ
ปรับได้ด้วยนะคะนี่
ก็ อุ้ยปรับได้ นี่นะครับ นี่ก็จะปรับได้ นี่ครับ ก็จะปรับได้นะครับ ใช้ได้ถึงโอ้อายุโตเลยอะแล้วก็โต๊ะตัวนี้ปรับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่นะครับโต๊ะตัวนี้ก็ปรับได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับปรับให้สูงขึ้นเก้าอี้ก็ปรับให้สูงขึ้นได้นะครับ
เปิดตรงนี้ได้นะ
นี่ ไหนครับ
นี
อ๋ออันนี้ยก่ขึ้นได้เหรอคะ อ๋อตรงนี้แล้วมีลิ้นชักไหมคะ
มีค่ะ
ไหนพ่อขอดูหน่อยเพื่อนๆขอดูได้ไหมคะว่าลิ้นชักมีอะไรบ้าง ไหนคะยืดออกมา โอ้ยของเยอะมากเลยไหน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 เพื่อนอยากเห็นโอ้โหนารา
มีใครเบบี้ด้วยนะคะ
โอ้ มีอะไรเนี่ยโอ้ ลิ้นชักก็เยอะมากเลยอะของอะเยอะหรือว่ารกคะ
โลกค่ะ
รกเหรอคะโอ้
แล้วก็
ต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆนะคะมีลิ้นชักตรงนี้
มีตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อตรงนี้เปิดได้ครับเพื่อนๆตรงนี้เปิดได้ ตรงนี้เปิดให้สูงขึ้นได้
แล้วก็สีส้ม สวยไหมคะ
สวยมากค่ะ
ต่อไปสีเขียว จ้า
เพื่อนๆก็ฝึกทำ YouTube ได้นะครับ ต่อไปน้องนาราก็จะ อุ้ยโดนโต๊ะแล้ว เดี๋ยวค่อยเช็ดลูกเดี๋ยวค่อยเช็ด
เอาอันนี้มาลองก่อน
ต้องเอาหาอะไรลอง ไม่เป็นไรค่ะ
เอ๊ะมันจะขูดๆอยู่
โอเค
เอาได้สิไม่เอาเลย
ระวังค่ะระวังเอาไม่เป็นไร เพื่อนๆก็ฝึกทำ YouTube ได้นะคะ ต่อไปน้องนาราก็โตขึ้นก็จะ จับกล้องถ่ายเองเลยทำคอนเทนต์เองเลยใช่ไหมคะ น้องนาราก็ทำ YouTube มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่อายุ1 ขวบแล้วค่ะเพื่อนๆคุณพ่อเป็นคนถ่ายให้
ตั้งแต่เกิดมาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ไม่ใช่ตอนที่พ่อทำ YouTube อะค่ะ ทำมาแล้ว 4-5 ปีแล้วค่ะ ว่างเราก็ทำค่อยๆถ่าย ถ้าสะดวกเราก็ถ่าย
อ๋อ
ถ่ายไปถ่ายมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆมีคลิปตั้ง500กว่าคลิปเลยค่ะ น้องนาราก็จะได้เก็บ ไปดู นะครับว่าตอนเด็กๆเราทำอะไรบ้าง เอาไว้ดูนะคะเพื่อนๆน้องนาราก็ดูคลิปของตัวเองมีความสุขมากเอ้ยอันนี้อะไรอะ
ดอกไม้ค่ะ
อะไรนะคะ
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้ทำไมลอยอยู่บนฟ้าคะ อ๋อ ดอกไม้ลอยบนฟ้า อันนี้หัวใจไว้ทำอะไรอะคะ
รัก
อ๋อหัวใจรัก อุ้ยอันนี้อะไรอะระบายเลอะขึ้นไปเหรอคะ
ไม่ได้เลอะค่ะ
ฮะ
มันเป็นอันนี้เฉยๆอันนี้มันเป็นหญ้าไงคะพวงหญ้า
อ้าว อ๋อพงหญ้าพ่อนึกว่ามันรก ดูค่ะเพื่อนๆคุณพ่อนึกว่า รกนาราระบายพลาดนะคะไม่ใช่นะคะ อันนี้
เป็นพงหญ้าค่ะ
เป็นพงหญ้าขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ
นี่จะเสร็จแล
โอ้
วจะเสร็จแล้ว
้คือครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆทนอีกนิดนึงนะคะ ทนอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆจะเสร็จแล้ว
ปกติที่เราถ่ายคลิป ที่ใช้เวลานานสุดคือคลิปอะไรคะ
โอ้คลิปที่ถ่ายนานที่สุดก็โอ้คุณพ่อจำไม่ได้แล้วค่ะ
ฮาร์เบอร์แลนด์หรือเปล่า
อุ้ยอันนั้นมันหลายคลิปค่ะ พ่อตัดเป็นหลายคลิปหลายช่วง แต่ว่าคลิปนี้25 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ
โอ้
้
ช่วยด้วย
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมาเอาใจช่วยน้องนาราดีกว่า ว่าจะสำเร็จไหมอันนี้ต้นไม้ต้นอะไรอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ต้นแอปเปิลหรือเปล่าคะ
ได้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนเป็นต้นแอปเปิลให้
อ้าวต้นแอปเปิลมันต้องเป็นยังไงอะคะ
ก็แอปเปิลมันต้องเป็นสีแดงค่ะ
อ๋อ
เป็นต้นสีน้ำตาลก่อน
เหรอคะ
ทนอีกแป๊บเดียวค่ะ
อ๋อ ทนอีกแป๊บเดียว
จะเสร็จแล้ว
โอ้
โอเค แล้วก็หนูก็ตกแต่งต้นเชอรี่
นี่อะไรคะเพื่อนขอดูหน่อยขอดูหน่อยอุ้ยอันนั้นอะไรคะ
เชอรี่ค่ะ
อ้าวสรุปต้นเชอร์รี่หรือต้นแอปเปิลคะ
เชอรี่ค่ะ
อ้าวเชอร์รี่
เปลี่ยนใจ
เชอร์รี่เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจกระทันหันเลยครับเพื่อนๆดู เอ้าอุ้ยเชอร์รี่จริงๆด้วยอ่ะเอ้ย ไหนไหนไหนอุ้ยเชอร์รี่จริงๆด้วย อ๋อเชอร์รี่สุกแล้วเป็นสีแดงแล้ว เพื่อนๆก็สามารถฝึกวาดรูปนะครับ ตามจินตนาการ
สวยไหมคะ
ฝึกวาดคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะคะ
เดี๋ยวคลิปใหม่เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันนะคะ
อ๋อ
คลิปนี้เราจะวาดคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสอนวาดรูปคลิปคุณตาคุณยายกัน
โอเคค่ะ โอ้ใกล้จบคลิปหรือยังคะ
เกือบแล้วค่ะ
โอ้โหสาม เกือบแล้วอ่ะ
ปิดสีก่อน ปิดผิดด้าน
ใกล้หรือยังคะเสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ถ้าเสร็จบอกเลยค่ะ เร็ว30นาทีจะ30นาทีแล้วค่ะ เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนน้องนารานะคะ นี่วาดรูปอย่าง สวยงามตามจินตนาการของน้องนาราไหนคะเอาชูขึ้นค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ นาราฝากเพื่อนๆด้วย อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบา
ค่ะเดี๋ยวพ่อ
ย เจอครั้งหน้าคลิปวาดรูปคุณปู่คุณย่านะคะ บ๊ายบา
ค่ะ เดี๋ยวพ่อนี่
ย
ถ่ายรูปก่อน
นี
โอ้ไหนเอาชูขึ้นชูขึ้นชูขึ้น
่
โอ้ สวยมาก